สวัสดีครับ พบกับผมมาโนวิสารออโต้คาร์กันอีกแล้ว วันนี้ผมมี Camry มานำเสนอตัวนี้เป็น Camry สองจุดศูนย์ G ปี สองพันสิบห้า ตัวนี้ออกห้างป้ายแดงอยู่ หนึ่งล้านสองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน วันนี้ผมขายแค่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน ต้องบอกว่าราคาถูกมากๆนะสำหรับรถ B segment แบบนี้ มาดูโครงสร้างกันต้องบอกว่าคันนี้สวยมากเลยนะโครงสร้างนะดู ฝากระโปรงนะน็อตไม่มีขยับนะดูด้านใน นะไม่เคยโดนประแจเลยคันนี้ผมเช็คมาหมดแล้วนะแก้มซ้ายแก้มขวาด้านหน้าเดิมหมดทุกชิ้นนะครับผมฝากระโปรงก็เดิมแผ่นกันความร้อนยังสวยๆอยู่เลย ในส่วนของเครื่องนะจะเป็นเครื่องยนต์ วี วี ที ไอ สองพัน ซีซี หนึ่งร้อยสี่สิบแปด แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ นิวตันเมตรนะห้องเครื่องต้องบอกว่าสวยใสและยังใหม่มากนะครับ มี marking จากโรงงานยังมีให้เห็นอยู่นะ ต้องบอกว่าคันนี้สวยและเนียบมากเลย มาดูจุดอื่นกันต่อ นะไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์แล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้สองจุดมีไฟตัดหมอกให้อยู่ด้านล่างนะครับ คันนี้ต้องบอกว่าใครได้ไปต้องคุ้มค่ามากแม็กเป็นแม็กเดิมจากโรงงานขอบ สิบหก นะยางเป็นยางมิชลินปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยังใช้งานได้ยาว สอง ปีสบายๆเลย กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยว มือจับเป็นแบบโครเมียมนะเป็นแบบ smart keyless แล้ว ตัวนี้สามารถเติม อี ยี่สิบ ได้แล้วนะครับแต่ว่าแนะนำให้ใช้ เก้าสิบห้า ดีกว่านะจะมันจะดีกับตัวรถมากกว่า ด้านหลังมีเซ็นเซอร์ให้สี่จุดนะเซ็นเซอร์ถอย พื้นที่เก็บของด้านหลังต้องบอกว่า กว้างขวางใหญ่โตมากนะ Camry ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะพื้นที่เก็บของเยอะมากๆรถ B segment ก็ประมาณนี้ อ่าอุปกรณ์อ่ามืดไปแล้ว อ่าอุปกรณ์อุปกรณ์ครบนะครับมียางอะไหล่แล้วก็อุปกรณ์ช่วยถอดแม่แรงมีครบ แต่ไปชมด้านในกัน ด้านในทั้งหมดกว้างขวางใหญ่โตมาก อ่าแล้วก็สะอาดมากๆเลยดู ดูความเนียบนะอันนี้เป็น Camry สองจุดศูนย์ G ปี สองพันสิบห้า ดูเบาะดิ นะ เบาะยังตึงๆดูไม่มีรอยยับรอยย่นเลย อืมรอยนั่งแทบไม่มีนะ อาจจะมีรอยบ้างนิดๆหน่อยๆรถปี สองพันสิบห้า แต่ต้องบอกว่าสภาพเนี้ยมากตัวนี้มีแอร์หลังมาแล้ว เดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันว่ามีออปชันอะไรบ้าง แต่ว่าโตโยต้านี่ต้องบอกว่าเขาห่วงออปชันมากๆอ่า ออปชันกระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้า อ่าแล้วก็มีการลื่นไถลนะมี parking sensor อ่ามีเซ็นเซอร์เตือนถอยหลังนะพวงมาลัยเป็นแบบมัน multifunction เดี๋ยวลองสตาร์ทรถดูเลขไมล์ดูก่อน ดูแป๊บหนึ่งเลขไมล์ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันสี่ร้อยยี่สิบห้า กิโลนะ รับประกันไมล์แท้ ตัวนี้เป็นตัว เอ็ม พี สาม นะ ก็สามารถเล่น ซี ดี ได้ เล่น เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ได้นะ ยังเชื่อมต่อบลูทูธไม่ได้ เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ อ่า สี่ สปีด สภาพโดยรวมภายใน ต้องบอกว่าแจ่มมากนะ สำหรับรถปี สองพันสิบห้า อันนี้เก็บรายละเอียดมาเรียบร้อยหมดแล้ว ดูเบาะดิ อันนี้เบาะคนผู้โดยสารด้านข้าง อ่า ตัวนี้มี wireless charge มาให้เรียบร้อยแล้ว นะดูเบาะ นะขนาดเบาะคนขับแทบไม่มีรอยเลย นะแสดงว่าลูกค้าเก่านี่ใช้งานถนอมรถเอามากๆเลยทีเดียว นะสำหรับใครที่กำลังมองหารถมือสองใช้งานอยู่นะ อ่าแล้วกำลังอ่าเปรียบเทียบกันอยู่ว่าจะเล่นรุ่นไหนดี อ่าลองเปรียบเทียบง่ายๆ ถ้าอยากเล่นรถรุ่นใหญ่ๆเนี่ย คันนี้แค่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน เท่านั้น ผ่อนอยู่แค่ประมาณสัก แปดพัน แปดพัน กว่าบาท แปดพัน เศษๆเท่านั้น กับกำลังมองหาสมมติผมเปรียบเทียบป้ายแดงดูป้ายแดงได้รถอะไรสี่แสนกว่าบาท ได้รถอีโคคาร์เล็กๆเองนะแต่อันนี้สามารถที่จะเล่นรถ B segment ได้เลยนะครับ นะ ออกรถก็ไม่ยากลูกค้าเครดิตดีบัตรประชาชนใบเดียวหนึ่งชั่วโมงรับรถกลับบ้านได้เลย ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดสามารถวิดีโอคอลดูรถได้นะครับ ถ้าใครสนใจทักกันเข้ามานะครับ ราคานี้อยู่ไม่นานแน่นอน